ข่าวดีนะครับ รัฐบาลจ่อพิจารณาเพิ่มสิทธิ สวัสดิการนะครับ ให้กับผู้ที่ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นั่นเองนะครับ ก็เห็นหน้าค่าตากันไปนะครับ ตรงนี้ ก็คือท่านอนุชา บูรพชัยศรีนะครับ ก็ท่านเนี่ยเป็น ทำหน้าที่เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้เปิดเผยนะครับความคืบหน้าของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ได้เปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่ไปแล้วนะครับ โดยทางกระทรวงการคลังนั้นนะครับ ก็ ตอนนี้นะนะครับ อยู่ในระหว่างการพิจารณาเพิ่มสิทธิสวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่าง การ ของบประมาณเพิ่มเติมนะครับ เพื่อพิจารณาสิทธิ์ อื่นๆให้ครอบคลุมนะครับกับความต้องการของประชาชนให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ และ เตรียมนะครับ ประกาศผลนะครับในช่วง ปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่หนึ่งมีนาคม ตรงนี้นะครับ ข่าวที่ออกมาตรงนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ โดยรัฐบาลเนี่ยนะครับ กำลังพิจารณาอยู่นั่นเองว่าจะมีการเพิ่มสิทธิ์ที่ ผมได้ทำข่าวไป เมื่อวานนี้ว่า ถ้าเป็นการเพิ่มมีหลายท่านคอมเมนต์เข้ามานะ ก็คืออยากให้ได้ เพิ่มอีกร้อยเดียวก็พอนะ หลายท่านคอมเมนต์มาว่าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยก็พอให้เป็นสามร้อยให้เท่ากันให้หมดเลยนะอ่าอันนี้ก็เป็นแนวคิดของท่านเนาะนะครับว่าเอออยากจะให้อ่าเพิ่มให้มันเท่ากันให้หมดและหลายคนนะครับสอบถามมาเมื่อวานว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับกลางเดือนนะวันที่สิบหกเนี่ยมีเงินเข้าเหรอห้าร้อยบาทเป็นเงินสดเข้าเหรออันนี้อันนี้น่าจะไปดูข่าวมาจากช่องทางไหนก็แล้วแต่นะนะครับผม ต้องบอกตรงนี้เลยว่า ไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับมีการให้เงินสดโอนเข้าห้าร้อยบาทอะไรเงี้ยไม่ไม่มีนะครับนะครับพี่น้อง อ่าดูข่าวนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าเอ้ยเราเนี่ยอยู่ ใน วงการนี้นะครับในเรื่องของการทำข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเนี่ยนะครับก็ยังไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีเงินโอนเข้านะครับในช่วงกลางเดือนนะนะครับเมื่อวานนี้มีพี่น้องถามมาว่าเอ้ยมีเงินอะไรเข้าครับนะครับมีเงินอะไรเข้านายเอกดูให้หน่อยว่ามันมีไหมนะครับต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีเงินอะไรเข้านะครับเพราะว่าถ้ายังคงนะครับสิทธิ์สวัสดิการเหมือนเดิมนะครับสองร้อย สามร้อยบาทยังเหมือนเดิมแล้วก็ เข้าในช่วงต้นเดือนนั่นแหละวันที่หนึ่งนั่นแหละนะครับในในช่วงอื่นเนี่ยยังไม่ได้มี นะครับเงินเข้าอะไรเพิ่มแต่เพียงแค่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับท่านได้ เริ่มการพิจารณานะครับเพิ่มเติมให้แล้วว่าเฮ้ยในในคลังแล้วเนี่ยเราต้องลองตรวจสอบดูซิว่ามันมีเงินตรงส่วนไหนที่สามารถนำมาช่วยเหลือในตรงนี้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้ามีการเพิ่มให้อีกคนละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับก็ ใช้งบประมาณเยอะเหมือนกันนะครับทางกระทรวงการคลังก็ต้องคิดและก็พิจารณาไตร่ตรองดูให้ดีว่าเฮ้ยเรามันจะ ช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยนะครับพี่น้องเราเนี่ยก็อยากได้เงินเพิ่มกันทุกท่านทุกคนแหละนะครับแต่ว่าจำนวนนะครับ คนที่ ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ มันมีจำนวนเยอะแล้วก็ถ้าให้กันทุกคนเนี่ยนะครับเงินในคงคลังเนี่ยจะพอหรือเปล่าตรงนี้ก็ ก็เป็นข่าวดีแหละว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับจ่อพิจารณาเพิ่มสิทธิ์ให้อยู่นะนะครับมันก็ มันก็ถือได้ว่าเป็น เสียงนะครับหรือเป็น อะไรที่ มีการพูดคุยกันนะครับในวงของคณะรัฐมนตรีนะครับในเรื่องของกระทรวงการคลังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นแหละนะครับถ้าถ้าพูดกันตรงๆว่า มีการ เริ่มการพูดคุยในเรื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดสำหรับพี่น้องเรานั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของการจ่อเพิ่มเนี่ยก็ก็มีข่าวมานะครับประมาณนี้นะครับผมขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ใน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับท่านอนุชาโฆษกรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ได้มี การให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ตอนนี้กำลังมีการพิจารณาสิทธิ์เพิ่มให้นะนะครับสำหรับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นั่นเองนะครับ